การทรงสมาธิจิตเนี่ยข้อดีคือมีกำลัง เราก็ทำกำลังเหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอนท่านที่เป็นลูกชายในช่างทองสิ เพราะท่านที่เป็นลูกชายในช่างทองท่านก็เป็นคนที่ไม่ชอบคิดเหมือนกัน ตอนท่านไปบวชใหม่ๆแล้วก็ไปอยู่กับหลวงพ่อพระสารีบุตรหลวงพ่อพระสารีบุตรเป็นพระผู้มีปัญญามาก ท่านจึงแนะนำเรื่องการพิจารณาการคิดการพิจารณาในเรื่องของขันธ์ห้าไว้มาก แต่ว่าเป็นเพราะว่าท่านไม่สามารถที่จะทรงกำลังสมาธิแล้วก็จะเอาเรื่องนี้มาคิดได้ หมายความว่ากำลังสมาธิมันไม่เกิด เมื่อมันไม่เกิด ความคิดของท่านที่ไม่เคยคิดมาก่อนมันก็เลยไม่ช่วยอะไรท่านเลย ต่อให้ท่านจะฟังหลวงพ่อพระสารีบุตรเทศน์ทุกวัน ตลอดระยะเวลาถึง3 เดือนเต็ม ในเรื่องของการพิจารณาความจริงเมื่ออย่างที่ฉันพูดกับเธอทุกเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์นี่แหละ พูดอย่างนี้ คนที่ไม่ค่อยคิด ก็จะตามความคิดไม่ทัน แยกแยะในสิ่งที่เราพูดไม่ได้ แต่ถ้าคนเป็นคนที่ช่างคิดอยู่แล้วพิจารณาอยู่แล้วฟังไปคิดไปฟังไปคิดไปมันก็สามารถทำความเข้าใจทีเล็กทีละน้อยได้ถูกไหมล่ะ แต่คนที่ไม่ค่อยคิดถ้าสมาธิของตัวเองไม่หนักแน่นเพียงพอมันก็ไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ในการทรงสมาธิได้ เราจึงยกตัวอย่างลูกชายในช่างทองให้ฟังว่าสมัยนั้นท่านก็เป็นผู้ที่ไม่นิยมที่ ชอบที่จะคิดพิจารณาอะไร เพียงแต่ว่าพระกรรมฐานที่ หลวงพ่อพระสารีบุตรให้มาเนี่ยมันไม่ตรงกับการตั้งสมาธิเพราะการพิจารณาอสุภกรรมฐานคืออารมณ์คิด แต่ที่ ท่านไปพบพระพุทธเจ้า และพระองค์ทรงโปรดให้พระกรรมฐานก็คือกรรมฐานที่ไม่ต้องใช้ความคิด แค่ไปนั่งเพ่งดอกบัวสีดอกบัวทองคำสีแดงเฉยๆ ก็ไม่ต้องอาศัยสมาธิไม่ต้องอาศัยความคิดอะไรถูกไหมล่ะอ้าวก็ตรงกับอารมณ์ใจของเราไง แต่ว่าการตรงกับอารมณ์ใจของเราเนี่ยเราก็ต้องขยันทำสมาธิทรงตัวเราคิดว่ามุมที่เราได้ คืออันนี้เราก็ทำอันนี้ ทำไปเถอะ ทำจนกว่าเราจะมีจิตแยก ความวุ่นวายภายนอกแล้วก็จิตข้างในมันก็โปร่งสว่าง สงบมั่นคงตั้งมั่นได้ เอาตรงนี้ให้ได้ ถามว่าเมื่อได้แล้วเป็นยังไงต่อไปเราก็นึกถึงเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าทรงได้ตรัส กระทำต่อ หลวงพ่อที่เป็นลูกชายในช่างทอง พระเจ้าทรงตรัสว่าถ้าหากพระองค์ไม่ช่วย พระใหม่องค์นี้ก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ เพราะการที่นั่งเพ่งดอกบัวสีแดงทองคำแล้วก็ ภาวนาว่าสีแดงสีแดงสีแดงเนี่ย จิตของท่านก็ไม่นานนั้นท่านก็ทรงสมาธิได้แล้ว ถึงฌานสี่ พอถึงฌานสี่ปุ๊บ เพราะคนไม่ช่างคิดก็ไม่รู้จะคิดมุมไหน ถึงถอยลงมาก็ไม่รู้จะคิดอะไร ถูกไหมล่ะ มันไม่มีเหตุใดชวนคิดไง พระพุทธเจ้าก็ทรงทำให้ดอกบัวทองคำสีแดงมันหักซะ ฐานให้หักนะพอดอกบัวก้านมันหักปุ๊บถ้าลืมตามาเห็นเข้ามันก็เลยเป็นเหตุที่ชวนให้ท่านได้คิด ไอ้กำลังสมาธิที่มันทรงตัวมันไม่มีนิวรณ์เข้ามากวนใจเวลานั้นน่ะมันมีกำลังใหญ่ ความระลึกได้ถึงคำสอนของ พระพุทธเจ้าที่หลวงพ่อสารีบุตรท่านเคยพูดบ่อยๆว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรารูปไม่ใช่เราเวทนาไม่ใช่เราสัญญาไม่ใช่เราสังขารไม่ใช่เราวิญญาณไม่ใช่เราถ้ามันใช่ของเราจริงมันก็ต้องเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอน นี่มันไม่แน่ นั้นสิ่งที่มันตามมาในอารมณ์ คิดอย่างหนึ่งคือเกิดนิพพิทาญาณ คิดนะ ถ้าเรามีสมาธิถึงจุดที่แยกกายกับจิตออกจากกันได้ทรงตัวดีแล้วเมื่อไหร่ ท่านก็ลองพิจารณาว่าคิดสักเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คิดจนเรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเต็มไปด้วยความไม่เที่ยง สุดท้ายมันก็มีแต่ทำให้เราเป็นทุกข์เพราะเราเคยยุ่งกับความไม่แน่นอนมานาน ที่สุดแล้วมันก็วนไปวนมาน่าเบื่อหน่าย จนอารมณ์นิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่ายในสิ่งที่ความเป็นของไม่แน่และเราเคยยึดถือมันเป็นของแน่และทำให้ใจเราเป็นทุกข์ ใจที่สุดแล้วสิ่งเหล่านี้ก็วนกลับมาให้เราต้องทุกข์แล้วก็เจอความไม่แน่นอนเรื่อยไป เราก็เลยเบื่อพอมันเบื่อหนักๆเข้าพระเจ้าทรงตรัสว่า เธอจง วางใจสิ่งนี้ไปเสียว่ามันเป็นสิ่งที่เธอบังคับมันไม่ได้ มันไม่เป็นของเธอ มันไม่เป็นสมบัติของเธอไม่เป็นตัวเธอ เธอไม่มีอะไรกับสิ่งนี้ ถ้ามันมีในสิ่งนี้จริงเธอก็สามารถบังคับสิ่งนั้นได้ถ้าสิ่งนั้นมีกับเธอจริง มันก็ต้องบังคับได้เหมือนกัน แต่นี่มันไม่ใช่ของเธอแล้วเธอก็ไม่มีในมันมันก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเธอด้วย ตอนที่เราเกิดนิพพิทาญาณเบื่อหน่ายแล้วเรามามองว่าที่สุดแล้วเราก็บังคับไม่ได้เลยไม่เป็นของเรานี่ว่าไม่เป็นของเราเมื่อไม่เป็นของเราเสร็จแล้ว ใจมันก็ถอน ความสนใจ ทิ้งความสนใจอะไรอาวรณ์ทิ้งความทุกข์ ทิ้งเรื่องที่สนใจมันจะไม่แน่นอนก็เรื่องของมัน พอมันเรื่องของมันเมื่อไหร่ใจของท่านก็พ้น อะไรพ้นตัณหา ตัณหาก็ดับ พอตัณหาดับอวิชชาคือความไม่รู้ทุกอย่างมันก็ดับไปด้วย พอมันดับไปแล้วสิ่งที่รู้ยิ่งมันก็ผุดขึ้นมาในใจของเราว่าทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้หมดเลย ไม่มีอะไรเลยเป็นเราเป็นของเรา เมื่อนั้นเราก็จบกิจในเขตพระพุทธศาสนา มันจบเท่านี้ นั้นคนที่ไม่ชอบคิดเธอต้องเป็นคนที่ตั้งสมาธิให้เก่ง ฝึกสมาธิให้คล่อง ใจจดใจจดจ่อในสมาธิให้มากเอาเรื่องสมาธิเป็นกำลังของเธอให้ได้ทำให้มันถึงที่สุดของสมาธิคือฌานสี่ เธอจะรู้ได้ไงว่าฌานสี่ รู้ไหม เธอไม่รู้เพราะเธอยังไม่ถึง เธอถึงเมื่อไหร่เธอก็จะรู้ว่านี่คือฌานสี่ จะไปชายสี่ก็อีกเรื่องนะ เอาฌานสี่นะ ฌานสี่ท่านบอกว่าอะไร เธอบอกวิตกก็หายวิจารก็หายปิติก็หายสุขก็หายเหลือแต่เอกัคตารมณ์ หายไปหมดพวกนี้ ไอ้วิตกมันกลัวหายอ่ะกลัวสิ่งที่ตั้งใจระมัดระวังเนี่ยมันหาย ก็ได้วิตก ไอ้วิจารหมายถึงว่าเราคอยคุ้นคิดพิจารณาอยู่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันจะ ดีไหมมันจะทรงตัวไหม มันจะมีความ เป็นอย่างที่ท่านบอกไว้หรือเปล่าถ้าเราภาวนาบทเนี่ยแล้วเราภาวนาถึงตรงที่ท่านบอกว่าถ้าภาวนาแล้วภาพพระเปลี่ยนไป ไอ้ภาพพระมันจะเปลี่ยนไปตามสีนี้ไหม จะมีสีเหลืองนวลๆปรากฏก่อนไหมแล้วค่อยๆเป็นสีขาวนวลๆมีแสงสว่างอ่อนๆจนมีสีขาวค่อยๆจางหายไปสีขาวสีนวลๆสว่างมีความมีกำลังเจิดจ้าขึ้นมา จนกลายเป็นประกายผลึกอย่างเนี้ย เรารู้ว่าสิ่งนี้ครูบาอาจารย์บอกไว้ เรื่องวิจารณ์ พอวิจารณ์ท่านก็เลยอยู่ในอารมณ์วิตกวิจารณ์วิตกวิจารณ์อย่างนี้ไอ้อย่างนี้สมาธิมันยังไม่ได้ไปไหนมาก จนเราเรื่องคิดอย่างนี้มันคลายตัวมาเพลินและ เพลินต่อการภาวนาเพลินต่อการจับภาพนิมิตของเรา และมันเกิดอะไรความที่มันไม่เคยปรากฏในเรื่องที่เราเคยเห็นมาก่อนอย่างเช่น ภาพนั้นมันมีความสวยงามขึ้น มันก็เลยเกิดปิติ ความอิ่มใจนะภาพมันเปลี่ยนไป ความอิ่มใจมันปรากฏขึ้นมาในระหว่างที่ภาพมันเปลี่ยนถ้าเรามีนิมิตนะ พอปิติมันเกิดขึ้นในใจของท่านคนบางคนก็ติดในความสุขที่เป็นปิติ เอาออกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นความสุขของเขา จน คนที่เขาเชื่อครูบาอาจารย์ว่าปิติเกิดขึ้นตั้งอยู่ไม่นานก็ดับ ก็ไม่สนใจปิติ ก็ตั้งใจทำอารมณ์ให้สงบต่อไป พออารมณ์สงบต่อไปปั๊บภาพมันก็เปลี่ยนไปอีก พอมันเปลี่ยนไปปั๊บสิ่งที่ตามมาก็คือมันเกิดความสุขในใจว่ามันเป็นภาพที่เราเห็นแล้วมีความสุขอ่ะอย่างเช่นถ้าเราจับภาพพระพุทธรูปเนี่ยแล้วภาพในสมาธิมันเกิดเป็นภาพพระพุทธรูปที่สวยงามขึ้นมาเนี่ย เราไม่เคยเห็นมาในการก่อนไม่ใช่อย่างนี้ สวยกว่านี้ มีรัศมีกายที่สว่างมีแสงออกมามีความเบาบางของภาพมีความเยือกเย็นกระทบใจเราได้เรารู้สึกอย่างนั้นน่ะมันมีความสุข พอมันติดสุขปุ๊บมันก็ไม่ถอน พอมันไม่ถอนมันก็เลยไม่ถึงฌานสี่ ยังไม่ถึงฌานสี่นะอย่างเงี้ย พอเราคิดว่า สิ่งนี้ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่แน่นอน ความสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่ไม่นานเดี๋ยวความสุขนี้ก็ดับไป เราก็ไม่สนใจสิ่งที่ใจของเราไปเกาะติดสิ่งนี้ว่าเป็นความสุขก็วางพอวางใจปุ๊บก็เข้าสู่อารมณ์เอกัคคตารมณ์ อุเบกขารมณ์ คือวางเฉยวางสิ่งที่เป็นความสุขนี่แหละเขาเรียกวางภาระที่ใจเคยต้องการ สิ่งที่เป็นความสุขจากการทรงสมาธิวางภาระที่ตัวเองกำลังเห็นอยู่ว่าสิ่งนี้เป็นความสุขของตัวเองมันวางทุกอย่าง มันก็เลยสู่ในอารมณ์ที่สงบ พอมันสงบปั๊บภาพที่ปรากฏ ในฌานสี่ของคนที่เขาใช้นิมิตจึงเป็นผลึก เป็นผลึกเหมือนเพชรเป็นประกายระยิบระยับเนี่ยนะ อย่างนี้เป็นต้น ยกตัวอย่างว่าอารมณ์ฌานสี่ของการเป็นสมาธินี่ก็อย่างหนึ่ง อารมณ์ฌานสี่ของการคิดพิจารณาก็ไปอีกอย่างหนึ่ง ไม่เหมือนกันนะ เขาคิดระหว่างกายกับจิต มันจึงเป็นฌานสี่ได้ ถ้าไม่คิดเรื่องกายกับจิตมันเป็นฌานสี่ยาก คนชอบคิดนะแต่จำหลักไว้นะ มันไม่มีในตำราหรอกนะ แต่มันมีเรื่องของการปฏิบัติ ในการปฏิบัติเนี่ยคิดเรื่องอะไรก็ไม่สามารถที่จะแยกเข้าสู่ฌานสี่ได้เท่ากับแยกระหว่างกายกับจิต มันถึงจะเข้าสู่ฌานสี่ได้ เพราะเวลาฌานสี่มันปรากฏในเวลาใดหมายความว่าจิตของเธอจะไม่สนใจความเป็นไปของกาย อย่างเธอนั่งกันอย่างเนี้ย เธอฟังฉันเนี่ย ถ้าร่างกายของเธอ ยังไงทุกคนก็ต้องเจ็บต้องปวดต้องเมื่อย มีทุกคนถูกไหมล่ะเอามีอยู่มากน้อยเธอก็มี หน้าการเจ็บการปวดการเมื่อยการเสียดแทงของร่างกายของเธอเธอรู้สึกไหมล่ะตอนนี้ รู้ เรารู้สิทำไมรู้สึกก็เพี้ยนแล้ว เธอต้องรู้อยู่ว่าเธอกำลังรู้เรื่องมันอยู่ว่าเราเจ็บ แต่ความที่เธอแยกกายกับจิตออกจากกันด้วยสติปัญญาของเธอมาทำให้เธอไม่สนใจเรื่องที่เจ็บได้ไหม ได้ไม่สนใจด้วยแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเจ็บด้วย ไม่ใช่ไม่สนใจเฉยๆนะ มันหายไปเลยนะ หายเจ็บหายปวดหายเมื่อยหายความสนใจร่างกายจิตเธอจดจ่อกับการได้ยินได้ฟังถ้อยคำที่เราได้พูดอย่างนี้ และสิ่งที่เป็นความรู้สึกมันหายไปเลยมันเคยมีกับเธอ แต่มันมีเพราะเธอไม่ได้ฝึกให้มันมีแต่มันมีเพราะความบังเอิญของเธอมี ว่าบางเวลาเธอเหมือนกับว่าเรากำลังอยู่ในภวังค์อารมณ์ มีจิตคุ้นคิดเรื่องอะไรแล้วเราก็เหมือนกับลืมเรื่องอื่นไปในรอบตัวเรา มันมีอยู่แล้วแต่นั่นคือมีด้วยความบังเอิญ แต่ถ้าเธอตั้งใจให้เป็นอย่างนี้เธอต้องฝึกมัน ในการฝึกให้ใจของเราเป็นฌานสี่ได้การพิจารณาก็มีแค่นี้กายกับจิตสองอย่าง เธอแยกมันได้เมื่อไหร่ แยกนี่คือมัน นี่เป็นเรื่องปกติของกาย นี่เป็นความธรรมดาที่กายจะต้องดำเนินของมันเป็นอย่างนี้ นี่คือตัวเราคือจิต จิตเราก็ต้องถูกร่างกายเบียดเบียนทำให้ใจของเราเอานิ่งไม่ได้เอาสงบไม่ได้ยังมีความฟุ้งซ่านเป็นธรรมดายังมีความคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นโดยที่เราไม่ได้ปรารถนาจะคิดตามหรือว่าอยากจะคิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมันก็ปรากฏรบกวนใจเราอย่างนี้อย่างนี้นี่ก็เป็นความเป็นธรรมดาในระหว่างที่จิตมันยังอยู่กับกายอย่างนี้ เธอแยกสองอย่างออกจากกันได้ด้วยความพิจารณาของเธอเนี่ยค่อยๆพิจารณาว่านี่คือเรา นี่คือสิ่งที่เรากำลังอาศัยมันคือกาย คนช่างคิดนะ ไม่เหมือนกับที่พระท่านถามนะแต่พระท่านถามคือคนไม่ชอบคิดต้องทำอย่างนี้ ทำอย่างที่พูดให้ฟังแต่ถ้าคนช่างคิดแล้วต้องการให้ตัวของเราทรงฌานสี่ได้เธอต้องแยกระหว่างกายกับจิต ให้ได้ แยกด้วยอะไรแยกด้วยความจริงที่เธอค่อยๆเห็นมานี่แหละ ไม่ได้หลับตาแยกหรอกนะลืมตานี่แหละ ลืมตาแล้วก็พิจารณาไปว่า คือเรื่องของกายทั้งล้วนๆทั้งหมดเนี่ย มันไม่มีอะไรที่ทิ้งไว้นานๆแล้วจะกลับมาเป็นดังใจเราได้แม้แต่เรื่องเดียว ไม่มีวันฝืนกลับมาได้เลย จะปล่อยให้นานขนาดไหนก็ฝืนกลับมาไม่ได้แต่จิตของเราเนี่ยมันจะดื้อเราขนาดไหนก็ตามจะคิดชั่วยังไงก็ตามเราบอก เดี๋ยวมันก็เลิกคิด เรายังรอมันกลับมาเป็นของเราไหม ยังรอมันกลับมาอยู่ในสภาพที่สงบได้ดังที่เราต้องการได้ด้วย เห็นไหมล่ะ ยังเป็นดังใจเราแต่ร่างกายเนี่ยไม่มีวันที่เธอจะรอกี่วันกี่เดือนกี่ปีมันก็ไม่เป็นดังใจเธอแม้แต่เวลาเดียว เธอสามารถเห็นมันได้ไหมล่ะ เธอเห็นอย่างเนี้ย สองอย่างเนี่ยสองฝั่งของเธอเนี่ยจนแยกออกจากกันอย่างเด็ดขาด เขาเรียกว่าไม่มีคำว่าลังเลและสงสัยในสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าสิ่งนี้จะกลับมาเป็นอย่างนี้อีกไม่มีทางสิ่งนี้จะกลับไปเป็นอย่างนั้นอีกเป็นไปไม่ได้ สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยเหตุผลของมันการมีกายมันก็เป็นเหตุผลของมันของความไม่แน่นอน ร่างกายมันก็ต้องแปรปรวนไปในท่ามกลางก็เป็นเหตุผลของมัน ไม่ได้เหตุผลของเรา เหตุผลของเราคือไม่ต้องการให้มันเปลี่ยน แต่เหตุผลของมันคือมันต้องเปลี่ยนเข้ามาเป็นปกติ ใช่ไหมล่ะ จุดจบมันก็หมดสิ้นไปเอากลับมาไม่ได้ เราจะรอเมื่อไหร่มันจะกลับมันก็ไม่กลับ มันไปแล้วไปเลย แต่จิตเราจะชั่วยังไงก็ตาม เดี๋ยวมันก็กลับ มันจะคิดยังไงไปเถอะเธอตามดูมันอย่างเดียวอะเอ้ยมันจะไปเรื่องนั้นเดี๋ยวไปเรื่องนี้เดี๋ยวไปเรื่องนู้น นั่ง จะนั่งทำสมาธิสักหน่อยมันเดี๋ยวแวบไปนั่นแวบไปนี่แวบไปนู่นอย่างนี้เธอก็นั่งดูมันไปมึงจะไปไหนก็ไป กูจะเฝ้ามึงอยู่ตรงนี้ รอมึงกลับมา เราบอกกับตัวเราอย่างนั้นนะ ของถ้ามันเป็นของเราจริงยังไงเสียมันก็กลับมา มันยังเป็นดังใจเราได้ เรายังสามารถฝืนมันได้ยังบังคับมันได้ในเวลาใดเวลาหนึ่งนะ ไม่ใช่บังคับตอนนี้ไม่ได้บังคับเดี๋ยวนี้ไม่ได้มันไม่จำเป็นเราต้องบังคับมันได้เดี๋ยวนี้ มันไม่พร้อมที่จะทำใจยอมรับให้เราบังคับได้ตอนนี้ก็ปล่อยมันไปก่อน เดี๋ยวมันเหนื่อยแล้วมันก็กลับ แต่ร่างกายเนี่ยปล่อยมันแก่บอกมึงแก่ไปเถอะเดี๋ยวมันก็กลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวมันไม่กลับ กูรอมาแล้ว10 ปีก็ไม่กลับ20 ปีมึงก็ไม่กลับ มึงแก่เอาแก่เอาทุกวันทุกวันอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยอ้าวเธอเห็นไหมล่ะ มันเป็นอย่างนี้เนี่ย คนที่เขา คิดจดจ้องอยู่เพียงสองเรื่องเพียงเท่านี้เขาจึงสามารถเข้าถึงฌานสี่ได้ เพราะมีเรื่องอะไรกระทบกายเขาจึงไม่สนใจได้เพราะไม่ใช่เขาคิดนี่ไม่ใช่ตัวเขาช่างมันเป็นไร ลงท้ายว่าช่างมันเมื่อไหร่เขาเรียกทรงไว้ในอารมณ์อุเบกขา เขาจึงตัดได้รูปตัดได้เวทนาตัดได้สัญญาตัดได้สังขารตัดได้วิญญาณก็ตัดได้ เพราะมันอันเดียวกันหมด ไม่ต้องพิจารณาอะไรมากเพราะว่าเรื่องทั้งหมดที่เราแยกออกไปมันเป็นเรื่องนั้นหมดเลย เรื่องของเราเป็นของที่ยังไงเสียก็ดึงกลับมาได้ไม่มีเสียหายจิตเรานะ ที่บอกยังไงเสียจิตของเธอมันก็ไม่มีวันสูญไปไหนไม่จากเธอไปที่ไหน มันจะมีสองทางนี้เนี่ยเธอก็เลยเอาว่า ตัวของเธอเป็นคนลักษณะไหน ลักษณะชอบคิดเป็นปกติ ชอบมีเหตุมีผลชอบต้องการคำตอบ ค้นหาคำตอบเสมอมีคำถามเสมอ อย่างนี้เป็นต้นเธอก็ควรจะลักษณะฝึกเรื่องการเข้าใจเรื่องของจิตกับกายไว้ให้มาก แต่ถ้าเธอเป็นคนที่ไม่ชอบคิดอะไรเลยไม่อยากคิดเพราะว่าไม่รู้จะคิดอะไร เธอก็พยายามหามุมใดของจิตของเธอที่ชอบในการอยู่กับมันได้นานๆคือสมาธิ ไปอยู่กับอะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งเอาที่เธอชอบแล้วกันเธอก็อยู่กับสิ่งนั้นน่ะ ฝึกมันไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันก็ต้องได้ผลเพราะว่าเราอยู่แล้วมันมีความชอบใจมันถูกกับตัวของเราไงเราไม่ชอบคิดอ่ะ เรื่องนี้มันไม่ชวนเราคิดเนี่ยจับลมหายใจไม่คิด จับภาพพระไม่ต้องคิดถึงเวลาเรื่องคิดไม่มี พอนานๆเข้าเธอก็เริ่มจับคำภาวนาแล้วเธอก็ไม่คิดอะไรในผลของภาวนา ทำไปโดยไม่ต้องคิดอะไรท่านบอกทำไปภาวนาเป็นภาวนา ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวต้องเจอกันแน่ ยังไงเสียผลมันหนีเราไม่ได้ถึงเวลาภาวนาเธอพอบอกภาวนาบทเนี้ย เธอจะมีผลในเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นเธอก็ทำไปเลย เอาเรื่องนี้ล่อใจเธอไปก่อนก็ได้ถ้าเธออยากรวยเธอก็ท่องไปเลยคาถาเงินล้าน อย่าให้หลุดเลยนะว่างเป็นภาวนานาสังสีโมเดินมาไหนก็นาสังสีโมว่ากันไป ทำมันไปอย่างนี้เนี่ย ไม่รวยไม่เลิก คนเอาจริงนะ แต่ถ้าเป็นคนที่เขาชอบ อยู่นิ่งๆสงบเป็นคนไม่ชอบคิดถ้าคนชอบคิด เดี๋ยวเลิก ภาวนาไม่กี่จบเลิกแล้วพอแล้วเอาในนักหนา เดี๋ยวก็ตายหา จะไปลงไปรวยแล้วนักหนาเจียวรู้ก็แค่นั้นวะ เห็นไหมล่ะคนชอบคิดเป็นอย่างนี้ไหมล่ะมันทำลายตัวมันเองอยู่แล้วเสมอ <laughs> จริงไหมล่ะ อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวกดปุ่มแล้วระเบิดจบ อันนี้คือคนช่างคิด เพราะมันหาเรื่องคิดทำให้ตัวเองขี้เกียจได้เสมอ แต่ไอ้คนไม่ช่างคิดเนี่ย มันบ้าน้อยมันก็ไม่ค่อยขยัน แต่ถ้าคนไม่ช่างคิดแล้วมันบ้ามากหน่อยมันก็จะขยัน นั้นคนขยันเขาจึงได้เปรียบกว่าคนที่ขี้เกียจไง ถ้าในเรื่องของคนไม่คิดนะ แต่จะเอาคนสองชิ้นมาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะ เพราะมันคนละสายกันมันต้องเปรียบในสายเดียวกัน สายคนไม่ช่างคิดก็เอาคนไม่ช่างคิดมาเปรียบกันนั่นแหละโอ้แกเนี่ยขี้เกียจมาก แต่แกขยันภาวนาซะหน่อยแกก็คงได้ดีอย่างข้านั่นแหละถ้าพูดอย่างนี้ได้ใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่คนช่างคิดจะไปตำหนิคนไม่ช่างคิดไม่ได้เพราะมันคนละทางกัน เรียกเอานะของเธอเป็นคนลักษณะไหนเธอก็ดูตัวของเธอเอามันไม่ยากหรอกถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเราเป็นคนไม่ช่างคิดข้อดีคือว่ามันทรงกำลังดี กำลังของสมาธิมันช่วยให้ผลของการภาวนาเนี่ยมันได้ผล เพราะคำภาวนา มันมี หลายๆอย่างที่ให้ผลกับการภาวนาไม่งั้นเขาจะไม่มีพุทธคาถาไว้มากมาย มันต้องมีผล แต่ถ้าคนเป็นคนที่ช่างคิดพิจารณาอะไรการภาวนามันจะมีผลก็ต่อเมื่อเธอหมดคำว่าสงสัย คิดจนหมดคำว่าสงสัยแล้วเนี่ย สงสัยอะไรสงสัยในคุณของพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์เมื่อไหร่คนที่ช่างคิดจึงจะใช้ภาวนาได้เป็นผล มันต่างกันนะ แต่ถ้าคนมีสมาธิมั่นคงเนี่ย เขาเชื่อในการภาวนาของเขาตั้งแต่แรกที่ครูบาอาจารย์สอนเขาว่าเองไปภาวนาบทนี้ เองอยากได้ฤทธิ์เองไปภาวนาบทนี้ เองอยากได้เป็นคนร่ำรวยมีเงินมีทองใช้อย่างไม่รู้จักหมดจักสิ้นเองภาวนาคาถาบทนี้นะเองไปทำตามนี้ ทำตามไม่ใช่ภาวนาอย่างเดียวนะเองต้องรู้จักให้ทานด้วยนะ ทำไปด้วยเพราะว่าอานิสงส์ของการที่เลี้ยงพระ ให้อาหารพระเนี่ยคือการให้ลาภ สักการะกับพระท่าน เองจะได้มีลาภสักการะปรากฏเพราะพระไม่รู้ว่าวันนี้จะได้กินอะไร แต่เราเนี่ยตั้งใจว่าทุกวันเนี่ยต้องเลี้ยงอาหารพระเอาเงินส่วนนี้ไปเลี้ยงอาหารพระทุกวันทุกวันทุกวัน วันนี้ไม่ว่างก็บอกพระก่อนวันนี้หนูไม่ว่าง เก็บเอาไว้วันหน้านะเจ้าคะ เวลาลาภจะมาหาเธอก็บอกวันนี้กูไม่ว่างให้มึง <coughs> เอาไว้วันหน้าแล้วกันนะ รอมึงว่างก็กูจะให้มึง อย่างเนี้ยจะชอบแบบนี้ไหมล่ะ แล้วก็ต้องตั้งใจให้ทุกวัน นั้นเรื่อง คนที่ต้องการมีความคล่องตัวใน การใช้พุทธคาถาเธอก็ต้องทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนทุกอย่างหนึ่งศีลของเธอต้องบริสุทธิ์ดี สามจิตใจของเธอก็จะมีความขนขวายในการให้ทานต่อหมู่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเป็นปกติ สามเธอก็จับภาพพระไว้เป็นนิมิตแล้วก็ภาวนา เอาตามจริตนิสัยเราเราชอบอย่างนี้ก็ฝึกอย่างนี้มันไม่ได้ทันทีทันใดเราทุกคนนะเพราะว่าทุกคนมันต้องลงมือฝึก ช้าหรือเร็วมันก็ดีกว่าเราเดิน ผิดทาง อย่างน้อยถ้าเราเดินถูกทางมันช้าเราก็ยังได้ผล ก็นึกถึงเรื่องของ พระลูกชายในช่างทองไว้เป็นแบบอย่างก็แล้วกันว่าเพราะท่าน เดินพลาด ในสิ่งที่ท่านไม่ได้เป็นอย่างนั้น จึงเสียเวลาในมรรคผลที่ท่านจะพึงได้ต้อง3 เดือน จำเป็นนะทุกคนนะ เธอตั้งใจฟังบางเรื่องไว้ก่อนนะ บางคนเขาเรียกว่า มีกรรมเป็นเคราะห์ เคราะห์กรรมหมายถึงว่ากรรมอันเคยปาณาติบาต มาก่อน กรรมเหล่านี้มันก็จะตามทันในคนบางคน เธอยังไปช่วยคนหรือว่าสัตว์ ตัวใดตัวหนึ่งชนิดใดชนิดหนึ่งที่เขาอยู่ในช่วงเวลาที่เขาต้องเกิดอุปฆาตกรรมของเขาคือต้องตายถูกทุบตีตายถูก ทำร้ายให้ชีวิตของเขาต้องตายในที่ที่เขาไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองเขาได้นะเธอก็ไปช่วยเขาให้รอด ตั้งใจอย่างนั้นนะไปช่วยเขาให้รอด เอาเท่าที่กำลังเรามี กำลังเรามีเราสามารถช่วยอุปฆาตกรรมของสัตว์ชนิดไหนได้เธอก็เต็มใจช่วยเขาเถอะให้ตั้งใจทำด้วยความเต็มใจ ถ้ากรรมในส่วนที่เป็นอุปฆาตกรรมมันตามเรามาทันเธอก็ยังมีบุญส่วนนี้ช่วยเธอรอดไปได้ เอางี้ก็ได้กันนะว่าเธอรอดไปได้ แล้วก็ อย่าทำให้ศีลของเธอนั้นมันพร่อง โดยเฉพาะปาณาติบาต กรรมอย่างอื่นเนี่ยในช่วงเวลาเนี่ย มันยังตามเธอไม่ทันเท่ากับปาณาติบาต คนตอนนี้นะ กรรมปาณาติบาตที่เขาเคยทำให้ชีวิตของคนต้องล่วงไปด้วยความทุกขเวทนาต้องตายต้องพลัดพรากต้องจากไม่ว่าเขาจะทำด้วยวิธีใดก็ตาม มันเป็นห้วงเวลาที่กรรมเหล่านี้เรียกว่าตามทัน นะตามทันมันตามทันทุกคนนะ ไม่ใช่ว่ามันตามไม่ทันทุกคนมันตามทันทุกคนเพียงแต่คนไหนจะ มีกำลังความดีเพียงพอที่เขาไม่สามารถจะฉุดกระชากเราไป มีเรื่องมีราวมีความวุ่นวายในสิ่งที่เราไม่ต้องการได้ก็แค่นั้นนั้นการรักษาศีลอย่างน้อย ข้อแรกคือการไม่ประทุษร้ายใครเลยไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์เธอเว้นเสีย เว้นเพื่ออะไรเป็นการอดโทษ เหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาแต่ตอนนี้เราก็คือ เห็นไหมว่าเหมือนกับว่าไม่ใช่แก้ตัว แต่ว่าเราทำสิ่งนี้เป็นการ ขอให้เขารู้ว่าเราเลิกจริงๆเราเลิกที่จะไม่ประทุษร้ายใครแล้วไม่ทำแล้วไอ้ที่เราทำมาเพราะเราโง่เองเราเป็นคนไม่ดี แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าผิดชอบชั่วดีมันเป็นยังไงว่าทำให้เขาต้องทุกข์ต้องเจ็บต้องทรมานต้องสูญเสียแล้วเป็นทุกข์ยังไงเรารู้สึกได้ว่ามันเป็นความจริงเราไม่อยากเป็นอย่างเขาไม่อยากทำให้เกิดขึ้นกับใครอีกต่อไปแล้ว แล้วก็ขอให้สิ่งที่เราเคยทำมาอดโทษให้กับเราเถอะนะ ฉันจะไปถ่ายบาป ไม่ได้แบบคิดนะ ไม่จะไปนั่งจ้องกับเขาแล้วพูดสารภาพบาปอันนั้นนะไปเลยไปหา ชีวิตที่เขากำลังอยู่ในอุปฆาตกรรมที่ไหนเธอก็ไปช่วยเขาซะ มีโอกาสนะ ทำได้ด้วยกับตัวของเราเองจะดีกว่า ทำอะไรให้ตั้งใจทำเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญของห่วงเวลาก็เรียกช่วงเวลาที่ นับแต่เนี้ย มันจะมีเรื่องที่รุนแรงในเรื่องของปาณาติบาต กรรมส่วนนี้นะจึงบอกคนมีศีลจึงจะรอดไง คนทุศีลรอดยาก แต่ถ้าคนมีศีลด้วย มีใจที่จะลด แรงก็เรียกแรงสิ่งที่เราได้ทำไว้กับคนอื่นสัตว์อื่น ด้วยการได้ช่วยเหลือคนอื่นสัตว์อื่นที่เขากำลังอยู่ในอุปฆาตกรรมให้เขารอดเราก็จะรอดง่ายขึ้น